โน้ตตามไม่โตตาม ตอนที่บนเลย2 ลำ เรือนะผมนี้นะ
หนีไม่รอด
ตก 115แล้วก็เปลี่ยน100เดียว
ตามไม่รอด
จะไปเปลี่ยนเรือให้เล็กลง
แต่เรือมันแค่18 ฟุตนะ ดีแหละเรือลำแรงมาน้ำมา
เขาก็ไม่ได้ไม่ได้ใส่ตะกั่ว
สวัสดีครับวันนี้มากันอีกครั้งครับสำหรับเกษตรติดล้อ by เกษตรแฮปปี้วันนี้บรรยากาศสดใสครับ ลมนิดๆครับ
แล้วท่านแก่
เรือสายเนี่ยจะมีลม
ลมนิดๆครับ
เนี่ยกำลังมาเลยเนี่ยลม
มากับไตละเจ้าเดิมครับ วันนี้จะมาแก้แค้นครับวันนั้นหมึกไม่ได้เลยวันนี้แก้แค้น ต้องหมึกให้ได้ครับ
แต่แค่
หมายเดิมครับ หมาย เกาะมันครับ ไปติดตามผลงานกันครับผม จับครับ
หมดก็หินไม่รู้
มา
หมดก็หินไม่รู้
ดูท่าจะหิน <laughs> ถ้าหมดก็ปื๊ดแล้ว
เออ
งาโล่งครับปลอดภัย มาได้ครับ ลมแรง แต่หลังก่อนเนี่ยหลังก่อนนี่เบา
เออ
ต้องพลิกผลแทน
คนเดียวต้องไปตรงนู้น
นี่ ตกปลากำดงต่อเจตกปลาแดง
<laughs>
สีขนไม่ต่อกระแดง
ใส่นี่ไว้ใส่ลูกหนูไว้
โอ้ย เลย เลยไปเยอะ เลยหินนะไม่ใช่เลยอะไร
อ๋อไม่ใช่สายยาวนี่ ต้องใช้ทั่วไป
เรือ
ตีแบบโปรญี่ปุ่นนะตี เสร็จนะ ยืนโม
โอ้ยมันน้ำลึก
มันไม่มีหินมากกว่า มันเป็น แนวทุ่งหญ้า หญ้าใต้ทะเล
มันก็เลยตีแล้วโม้ได้ <laughs> มาตีงี้ก็ไปต้องกันทีละตัวแล้ว ตีกับฝุ่นตวง <laughs> ตีกับฝุ่นตวง
น่าจะเป็นแนวหญ้าตีเสร็จก็ โม้ก่อน ตีทรายอ่ะ ตรงโน้นอ่ะตีแล้วโม้ได้ ฝั่งโน้นตีโม้ได้ หาดทราย
มันมีตีโมแรง ทีละตัว <laughs> เหยื่อนะไม่ใช่มึก เหยื่อทิ้งกับตัว ตัวนึง นี่มาไม่ได้มากับตัวสองตัว ก็ไม่โดน
ตัวเมื่อกี้อ่ะ
มาแล้วครับมาแล้วครับหมึกหอมจอมซน
หอมจอมสด
มาแล้วครับตัวแรกแก้มมือเนี่ยโอ้เนี่ยแหละตัวนี้แหละตัวเมื่อกี้อ่ะโอ้โหติดโดดเดียว
โอ้จริงด้วย หมดเดียวอะ
โอ้โหไซส์เนี่ยแหละนะใช่เลยตัวนี้เลย
โอ้ย อัดไปหนวดอัดไปหนวดจะตักให้
นี่แหละตัวนี้แหละครับ โอ้โห
โอ้โห
ใช่เลย มาแล้วครับโอ้
โอ้ยแอด
ยใหญ่นะเนี่ยกิโลอ่ะ
แอดมึงทำไงขี่ทั้งปดจะตัวตีนมึง ดูอ่ะ ไม่รู้จักหมดด้วย โอ้โหมันขี่หมากครับวะ นึกว่าได้ขี่มาหลายวัน
ไม่ได้กินมาหลายวัน
ไม่ได้ขี่มาหลายวันเลยเหรอ
โอ้โห มาแล้วครับไซส์นี้ ใหญ่นะ โอ้น้ำมันเต็มกระเป๋าเลยครับ
พี่ว่าพี่เหน่งนะเนี่ย
นะ
ต่อแม่งเลย
นี่ครับมาแล้วครับหมึกตัวแรกวันนี้โอ้โห โอ้ยแต่ไม่มีน้ำแล้ว
ยังดีน้ำใส
ใช้ได้เนี่ย
มาแล้วครับมาแล้วครับ
ยังดีน้ำใส
ใช้ได้
กะโยสีส้มครับผมวันนี้นี่
เดี๋ยว น้ำนิด
โคนครับ แล้วแต้มแรกมาแล้วครับ
อ้าว
ไม่งั้นต้องเป็นของเราเนี่ยเร็ว
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว อ๋อแล้วโดนเหรอ
เรายังตกไม่เสร็จเลย
โอ้ยมาแล้วครับ
โอ้ยสวยคู่เลยครับ
โอ้ยโอ้ยตายแล้วโอ้โห
อันนี้มันจะเล็กหน่อยขยันซอยเอา
โอ้โหสวยสวยครับเดี๋ยว
ใส่สวยครับใส่สวย
โอ้โหนี่บอกกิโลแน่นอนนะโอ้โห
อ้าว
นี่ครับ มาแล้วมาแล้วครับ
นี่อ่ะ
มันกินดีเพราะคันมันหักไปสองข้อเปล่า
โอ้ยแล้วละ กิโลน่ะ
เอาหน่ะมึงเอาขึ้นมาก่อนอย่าไปกิโลมัน อย่าเพิ่งไปสั่งอย่ายุดให้มัน
เนี่ย
เดี๋ยวหลุด
นึกว่าถุงพลาสติกติดมา
โม่ได้โม่ <laughs> เบาได้เบา
เบาได้เบา
โม่ได้โม่
โอ้ยจริงๆครับนี่ครับโอ้ย
โอ้ย แอด
ต้องขอบอกเลยครับ
วันนี้หมานครับ
มาแล้วครับมาแล้วครับแต้มสอง
เดี๋ยว
มันหมานเพราะคันหักเปล่าวะ
เดี๋ยวต้องม้วนติดมือก่อน
ต้องไปยุ่งนู่น
เอาละครับ
โอ้บัลเลอร์
แดดหนามดำเดี๋ยวเมียจำไม่ได้
นี่
เดี๋ยวจะหาว่าผัวน้อย
โอ้ นึกว่าถุงพลาสติก
เห็นสักที
ดูนี่ วัดโอ้โห
วัดดูตัวอะไรวัด
ไม่รู้จักอ่ะ
ฝ่ามือ
ไม่รู้จัก
ไม่รู้จัก
โอ้โห
ก็ขึ้นมาดูใกล้ๆ
ต้องบอกเลยครับกิโลครับตัวนี้ สีสันครับสวยงามมาก ย้อนแสงวันนี้
วันนั้นเราได้เนี่ยเราได้ตัวเท่านี้นี่ โอ้โห โลควา เนี่ยระวังมันเนี่ยฟิตอีเนี่ยมิดเลยเนี่ยกองแดงเนี่ย
ครับ
ตามตัวตาม
โอ้โหสวยงามครับ
อย่าหยุดอย่าหยุดแกเดี๋ยวจะลุก
ตัวตามตัวตามตัวตาม
ต้องหักปลายคันออก
ถอยไปแล้วถอยไปแล้วถอยไปแล้วโอ้ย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 ตายแล้ว ดูไซส์ดูไซส์ตายแล้วจะยกขึ้นไหมเนี่ย
ต้องหักปลายคันออก ต้องเหยียบด้วยนะ
มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับตัวนี้โอ้โห
วันนี้ลูกอวยพรไปแล้ว
มาแล้วครับนี่ไซส์สวยครับผมว้าวฮะ
แอด วันนี้ลูกอวยพรมาแล้ว
โอ้ไซส์สวยครับหมึก ดูครับดูฝ่ามือ
ลูกชายอวยพรมาแล้ว
ไซส์สวยครับโอ้โห เปิดเลย มีตัวตามแล้วนะมี ตัวเริ่มเลย ไปลากออกมาจากข้างในเลย นี่ครับ ค่อยๆเคาะครับ กีมีตัวตาม ตัวตามเราต้องตามครับมา
แทน ดู ไปจะตักน้ำ
ต้องสีส้มครับ กล้องยามาชิตะสีส้มด้วยครับ นี่ได้อีกแล้วครับมาอีกแล้ว มาแล้วครับ
ไอ้วัดเนี้ยมึงขับไปเขาคันฟากไอ้นั่นไปเลย
ฝากให้โคกเหยียบ
ไอ้โค้งเยียบไปดี
มาแล้วโอ้ยมาแล้วครับมาแล้วมาแล้วโอ้ย ไซส์สวยครับไซส์สวยครับไซส์สวยครับโอ้ย ไม่มีตัวตามไม่มีตัวตามเดี๋ยวค่อยตามเอามาแล้วครับ
ไอ้เนี่ยตัวตาม
มาแล้วชวบโอ้ยปลาจะหักปลาจะหัก
โอ้ย
มาแล้วครับไซส์สวยครับผม
แอดรอเว้ย
6 5 แต้มแล้วครับ
มีแอดรอเว้ย
นี่ต้องเก็บหมึกชุดแรกก่อนครับ
ไซส์สวยครับไซส์สวยสีส้มวันนี้ทำงานดีครับ
ดูกัน ยังไม่เก็บใช่ไหม
เก็บทำไม
ต้องล้างไหมนะละ
นี่
ล้างไหม
เออล้างไม่เป็นไรแล้วสวิง
ล้างใส่สวิงอ่ะ นี่ครับ
ใช่สวิงรัวเอากำเวียน
ตัวใหญ่
อืม
หนวดมัน
โอ้โห
หนวดมัน เอาไว้กดหน่อยไหมครับ นี่ครับโอ้โหไซส์สวย เก็บก่อนครับเก็บก่อนนี่
โอ้โห อืม
หนึ่งตัวโอ้นี่กิโลแล้วเนี่ย
แหม
2 3 นี่ตัวใหม่นี่ตัวใหม่
โอ้โห เดี๋ยวตัวนี้เลยเอาเลยไม่เป็นไร
อ้าว7ตัวแล้วเออใช่ใช่
มันนี่เหลือพวกเขาเนี่ย
ดูติดนิ้วติดนิ้วก็ทอลลิงครับทอลลิงครับได้แว้นน้อยมาฮะ แว้นน้อย แว้นฟอนหล่อเฟี้ยวนี่ โอ้โห ยิงน้ำเปล่าแม่แม่
สวยๆนั้นเลยครับ
สวยงาม
โอ้โอ้โอ้
นี่แบบใหญ่ได้ เดี๋ยว
มาแล้วครับ โอ้โห มาแล้วโอ้โห มาแล้วครับมาโอ้ยนี่ปลาพวงปลาพวง4 ตัวโอ้โหสวยงามครับ
ปลาโพปลาโพ
ปลาอร่อยครับปลาอร่อย แต่ผมยัง ทำสมอยเลยไม่กิน <laughs> เลยฮะ กดอย่างเดียวเลยครับมันไม่กินกดอย่างเดียวเลยครับโอ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วกดอย่างเดียวเลยครับ ปลาอะไรเอ่ย โอ้ย โอ้ยสากไอ้สาก ตักหน่อยตักหน่อยตักหน่อย โอ้ยไอ้สากไอ้สาก โอ้ยโอ้ยใจเย็นนะละใจเย็น โอ้ยสากครับสากโอ้ยใจเย็น โอ้ย มาแล้วครับโอ้โห วันนี้บอกแล้วว่าต้องได้สับ
นี่แหละตัวไล่ปลา
ตัวสวยเลยครับ ไซส์ใหญ่ด้วยนะเนี่ย ใจเย็นอย่าดิ้นแรงลูกอย่าดิ้นแรงเลือดกระชุดแล้วโอ้
ครับตอนนี้ก็เย็นแล้วนะครับตะวันตกแล้ว ก็ปิดเกมครับวันนี้ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีครับว่าปลารวมเป็นไงแต่วันนี้แค่นี้ก่อนสวัสดีครับ